อ้าวหนึ่งเท่ากันครับผม ไม่เป็นไรครับ เอาใหม่ครับผม โอ้ไปแล้วพี่น้องเลขที่คิดว่าห้อง เบอร์ยี่สิบเจ็ด
ลูกให้เครื่องแบบความ
กองเชียร์ เฮ้ย
เตะเข้าแม่งเลยลูก เอาเอาไป ไปไปไป
ไฟ
มาเชียร์เนาะ แข้งเคยเห็นเขาไปเชียร์เหรอ
ไม่เขาคิดเขาคิดมากแล้วแหละที่แรกเขาพูดเยอะเรื่องพูดเยอะ
อ้าวครับผมอ้าวมาแล้วครับผม
ไปไปไป
โอ้เยี่ยมมากครับผม โอ้ยส่งกันต่อครับ เมื่อกองเชียร์ครับพี่น้องเอ้ยไม่ต้องห่วงครับผม
บอก เวลาเวลาเขาเตะ เปลี่ยน เปลี่ยน มาเรียกเตะเขาอีกมาเรียก เห็นมันแบบว่าเหมือนพ่อแม่นะแม่เฉยๆนะแล้วมัน
ตอนนี้สองหนึ่งแล้วครับผมพี่น้องครับผม เป็นกำลังใจให้ทีม น้องไฟครับผม ปูเปี้ยครับ